สวัสดีครับ ช่องลุงจงประเสริมมาแล้วครับ มื้อนี้อยู่สวน สจ. พี่น้อง สวน สจ. กับสวนลุงจงประเสริมนี่แหละครับ อยู่ทุ่งนา พามาเบิ่งความคืบหน้าของไผ่กิมซุงพี่น้อง ไผ่กิมซุง ปลูกได้ครบปีพอดีพี่น้องเนาะ ลุงจงปลูกปี 67 ปีนี้ปี 68 ปลูกปี 67 เดือนพฤษภาพี่น้อง เดือนพฤษภา เดี๋ยวนี้ก็เดือน ได้ปีเศษๆแล้วเนาะ เดี๋ยวนี้เดือนกันยาพี่น้อง ได้ปีหนึ่งกับเกือบสิ 2 ปีแล้วพี่น้อง ใกล้สิ 2 ปีแล้ว มันบ่เป็นใกล้นี่แล้วเนาะ พฤษภา มิถุนา กรกฎา สิงหา กันยา ปีหนึ่งกับอีก 4 เดือนพี่น้อง 1 ปีกับ 4 เดือน มาเบิ่งความคืบหน้าของมันบัดนี้ 1 ปี 4 เดือนพี่น้อง ลุงจงปลูก ลุงจงตัดกิ่งชำ ตัดกิ่งมาชำคือกิ่งนี่พี่น้อง นี่กิ่งชำกิ่งแรก กิ่งแรกเป็นต้นตอที่ลุงจงมาปลูกเนาะ คือกิ่งนี่ ปลูกแล้วก็เดือนพฤษภา พฤษภาก็สิป่งหน่อน้อยๆนี่ครับ ป่งหน่อน้อยๆต้นนี้ คือต้นแรก เดือนพฤษภา จากนั้นก็พฤษภา มิถุนาก็เริ่มป่งครับ เริ่มลำใหญ่ขึ้น ลำใหญ่ขึ้น มิถุนา มิถุนา ก็เริ่มมากรกฎา ก็ใหญ่ขึ้น ใหญ่ขึ้นครับ จาก 1 ปีกับอีก 4 เดือนก็ได้ประมาณนี้พี่น้อง ได้จักต้น ได้จักกอ เพราะว่าลุงจงตัดไปหน่อเดียว หน่อหนึ่งขึ้นอยู่นี่ ลุงจงตัดไปแล้ว เดี๋ยวนี้ก็อยู่หนึ่งหน่อ หนึ่งต้น สองต้น สามต้น สี่ต้น ห้าต้น หกต้น เดี๋ยวนี้ได้หกต้นแล้วพี่น้อง ได้หกต้น มีหน่ออยู่อีก นี่หน่อบักใหญ่เลยนี่ หน่อบักใหญ่เลย มีหน่ออยู่อีกสี่หน่อพี่น้อง สาม สี่ โอ้ ห้า นี่หน่อหนึ่งกำลังสิขึ้น นี่หน่อหนึ่ง ปลูกบ่ยากเด้อพี่น้อง ปลูกไผ่กิมซุง ลุงจงปลูกอยู่เทิงคูสระเลยเด้นี่ ปลูกอยู่เทิงคูสระเลย บ่แม่นอยู่ไร่เด้ อยู่เทิงเลย อยู่เทิงคูเลย แล้วก็การตอนกิ่ง การเอากิ่งมาชำก็คือหากิ่งที่มันมีรากอากาศเด้อพี่น้อง ลุงจงเคยเฮ็ดคลิปไว้อยู่ ตอนชำ ไปตอนกิ่งเนาะ ตอนกิ่งเอามาชำ ลุงจงเคยเฮ็ดคลิปไว้อยู่ กลับไปย้อนเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ 1 ปีกับอีก 4 เดือนก็ได้ประมาณนี้พี่น้อง กอบักใหญ่เลย หลายกอ หลายกอ นี่ลุงจงถ่ายให้เบิ่งกอนี่ก่อน ได้หลายกออยู่พี่น้อง ปลูกง่ายพี่น้องไผ่กิมซุงปลูกง่ายหนอใหญ่ อ้วนปึ๊กเลย นี่จะหนอใหญ่ๆเลยเพีย เดี๋ยวหนอใหญ่ๆเลยเพีย เพีย หนอบักใหญ่เลย อันนี้ก็บักใหญ่เลยเพีย ปอด แล้วเขาก็เอาดินมา เอาดินเอา พวกฟางมากบ โคนมันนะพี่น้องเด้อ เอาฟางเอานั่นมากบโคนมันดิน มันจังสิหนออ้วนหนองาม ประมาณนี้ครับ หลายกออยู่พุ่น พุ่นอีกกอหนึ่ง หนึ่งกอสองกอสามกอ สี่กอ กิมซุงได้ห้ากอครับพี่น้องพู้นอีกกอหนึ่ง มันก็มีกอใหญ่กอน้อยเนาะอันนี้ก็ใหญ่นี่กอนี้ก็ใหญ่ ไผ่กิมซุงพี่น้อง อีกชื่อหนึ่งก็ตรงลืมแล้งเนาะไผ่ตรงลืมแล้งครับตรงลืมแล้งหรือว่ากิมซุงก็ได้ นี่ครับ ปีเดียวได้นี่ ปีเดียวปีเดียว ปีกับอีก4 เดือน ได้ลำใหญ่ๆงามๆเลย3 4 5 6ลำพี่น้องประมาณนี้ ประมาณนี้ประมาณนี้ ปลูกทั้งคู่สาเลยครับนี่ทั้งคู่สาเลย นั่นน้ำ อยู่ทั้งคู่สาเลย ปลูกง่ายครับปลูกง่ายแล้วก็ บ่ต้องการน้ำหลายปานใด บ่ต้องการน้ำแต่ว่าให้น้ำได้ก็ดีพี่น้องถ้าให้น้ำได้ก็สิให้ออก หนอออกผลผลิตให้เฮาอยู่กินตลอดพี่น้อง บางต้นก็ใหญ่ซ่าแน่มันขึ้นอยู่กับกิ่งพันธุ์ที่เฮาเอามานะครับกัน รากมันเดินดีมันก็ รากเดินดีหากินได้ง่ายก็ อุดมสมบูรณ์ก็ใหญ่ไวครับเนี่ยปลูกพร้อมกันก่อนนี้บ่ทันใหญ่ นี่คือกิ่งแรกกิ่งแรกที่ปลูก กิ่งแรกที่ปลูกแล้วก็สิเกิดมาเป็น กิ่งสอง นอสองก็สิน้อยครับนอสองน้อยนอสองนอสาม สี่มาก็ใหญ่ขึ้น อันห้าก็ใหญ่ขึ้นจังซี่ครับใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ ปีหน้าเนี่ยบ่อดกินพี่น้อง หลายกว่า ไผ่ลวกลายเสือก็มีอยู่ ลวกลายเสือก็มีอยู่สี่กอพี่น้อง ที่ใหญ่ๆแล้วเนาะ อันนั้นลวกลายเสือลวกลายเสือหนึ่งหนึ่งสอง สามพูนสี่ อันน้อยๆนี่บ่ทันใหญ่นี่ ปลูกพร้อมกันแต่ว่าบ่ทันใหญ่ บ่ทันใหญ่ ไผ่ตรงลืมแล้งเนี่ยครับตรงลืมแล้งเนี่ย ปลูกง่ายกิมซุง ตรงลืมแล้ง ต้นนี้กอนี่ใส่ เหงามันเลยมาปลูกเด้อครับใส่เหงาใส่ต้นมันเลยมาปลูกบ่แม่นกิ่งชำ เดี๋ยวลุงจงพาเบิ่ง นี่ ต้นนี้เป็นต้น ต้นเลย เอาต้นมาปลูกเลย ตัดเอาเงามันมาปลูกกับพี่น้องนี่ ต้นนี้ นี่ ได้หน่อใหญ่พี่น้อง เออ ดีอีกอย่างหนึ่งว่า ถ้าเขาเอาต้นมันมาปลูกมันสิได้หน่อใหญ่พี่น้อง มึงหน่อใหญ่ มีแต่ต้นใหญ่ๆ มีแต่หน่อใหญ่ๆ มีแต่ตัวต้นใหญ่ๆ นะครับ ประมาณนี้พี่น้อง ปลูกง่าย กินแซ่บ คือไผ่ตงลืมแลง หรือว่าไผ่กิมซุงนะพี่น้องเด้อ ลุงจงปลูกไว้หลายต้นอยู่ กับปีหน้าโบดกินครับ ประมาณนี้พี่น้อง พามาเที่ยวสวน สวนลุงจงประเสริมนี่แหละ สวนก็ได้ นาก็ได้ เอามาฝากพี่ฝากน้องครับ